อยากผิวสวยใส ไม่ต้องรอครีมหลายตัว ต้องลอง CollaTis นี่ CollaTis นะคะ ได้คอลลาเจน เปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัมนะคะ นี่ บวกสารสกัดทับทิมนะคะ วิตามินซี E และซิงค์นะคะ คือครบสูตรนะคะ นี่ส่วนผสมส่วนประกอบด้านข้างนี้นะคะ ช่วยให้ผิวฟูอิ่มน้ำกระจ่างใสจากภายในดื่มง่ายนะคะ แล้วก็ไม่คาว เพื่อนสวย ผิวสวย จนเพื่อนทักนะคะ นี่ คือต้องลองขวดนี้ค่ะ นี่ ต้องลองนะ นี่ คือ 1 กล่องเนี้ยเขาจะมี 6 ขวดนะ เราก็ดื่มวันละ 1 ขวดนะคะ เนี่ย 1 กล่อง 1 แพ็คเนี่ย จะมี 6 ขวดแบบเนี้ย เราก็ดื่มแค่วันละ 1 ขวดนะคะ นี่ ก็จะได้ผิวสวยใสจนเพื่อนทักนะคะ ต้องลอง อร่อย กินแค่วันละขวดนะคะ